เมื่อวันพุธที่ 5 ตุลาคม อเล็กซานเดอร์ โนวัค รองนายกรัฐมนตรีรัสเซียเตือนว่า มอสโกอาจปรับลดกำลังผลิตเพื่อชดเชยผลกระทบทางลบจากมาตรการจำกัดเพดานราคาที่กำหนดโดยตะวันตก ความเคลื่อนไหวที่น่าจะทำให้ราคาเชื้อเพลิงพุ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน ทบวงพลังงานสากลส่งเสียงเตือนไปยัง อียู ว่าอาจเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนพลังงานสาหัสสากรรจ์กว่าในปีหน้า เนื่องจากใช้คลังสำรองที่มีอยู่หมดไปแล้วในฤดูหนาวของปีนี้ ท่ามกลางความกังวลที่ว่ามาตรการจำกัดเพดานราคาจะทำให้ควานหาอุปทานได้ยากลำบากกว่าเดิม แผนกำหนดเพดานราคาที่เห็นพ้องกันโดยกลุ่มประเทศมั่งคั่ง G7 เรียกร้องบรรดาประเทศสมาชิกปฏิเสธให้บริการด้านประกันภัย เงินทุน โบรกเกอร์ การเดินเรือ และบริการอื่นๆ แก่สินค้าน้ำมันที่มีราคาเหนือกว่าเพดานราคาที่กำหนดไว้สำหรับน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์น้ำมันต่างๆ ในส่วนของสหภาพยุโรปก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ของการกำหนดเพดานราคาน้ำมันให้สอดคล้องกับที่ G7 เห็นพ้องต้องกัน จากการเปิดเผยของเหล่าคณะผู้แทนทูตเมื่อเดือนที่แล้ว โนวัคให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ว่าเราเชื่อว่าเครื่องมือนี้ละเมิดทุกกลไกของตลาด มันอาจจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับอุตสาหกรรมน้ำมันโลก เราจะพร้อมสำหรับลดกำลังผลิตโดยจงใจ ส่วนสำนักข่าวทัสนิวอ้างคำกล่าวของรองนายกรัฐมนตรีรายนี้ว่า รัสเซียจะผลิตน้ำมัน 530 ตัน หรือ 10.6 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2022 และ 490 ล้านตันในปี 2023 เขาบอกว่ารัสเซียพร้อมป้อนอุปทานก๊าซไปยังยุโรปผ่านสายส่งหนึ่งของท่อลำเลียงนอร์ดสตรีม2ถ้าจำเป็น ท่อลำเลียงนี้ถูกสร้างในเดือนกันยายนปี 2021 แต่ถูกเยอรมนีระงับโครงการไม่กี่วันก่อนมอสโกยกพลรุกรานยูเครนในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ โนวัคเน้นย้ำถ้อยแถลงของวังเครมลินที่บอกว่ารัสเซียจำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการสืบสวนเหตุระเบิดในท่อลำเลียงนอร์ดสตรีม1และ2ที่ลอดใต้ทะเลบอลติกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยที่สายส่งหนึ่งในสายส่งแฝดของท่อลำเลียงนอร์ดสตรีม2ไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าว ความคิดเห็นของโนวัคมีขึ้นในขณะที่หัวหน้าหน่วยงานพลังงานระหว่างประเทศออกมาเตือนว่ายุโรปอาจเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนพลังงานหนักหน่วงกว่านี้ในปีหน้า หลังจากผ่านคลังสำรองก๊าซธรรมชาติเพื่อให้ผ่านพ้นในฤดูหนาวปีนี้บรรดาประเทศต่างๆในยุโรปเติมเต็มคลังสำรองสู่ระดับ 90% ของความจุ หลังรัสเซียตัดอุปทานก๊าซตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของทางตะวันตกที่กำหนดเล่นงานมอสโกกรณีรุกรานยูเครน ราคาก๊าซพุ่งขึ้นต่อเนื่องมาหลายเดือนหลังการรุกรานในเดือนกุมภาพันธ์ขยับลดลงมา แต่คาดหมายว่าจะเป็นการปรับลดในระยะสั้น เนื่องจากประเทศต่างๆยังคงแย่งชิงจัดซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG และพลังงานทางเลือกอื่นๆ เพื่อชดเชยพลังงานที่ส่งผ่านท่อลำเลียงของรัสเซียเพื่อสกัดความเจ็บปวด สหภาพยุโรปกำลังพิจารณากำหนดเพดานราคา ประเด็นที่ก่อความแตกแยกแก่ทางกลุ่มที่มีสมาชิก 27 ประเทศ เนื่องจากบางประเทศกังวลว่ามันอาจทำให้จัดหาอุปทานได้ยากขึ้นกว่าเดิม ฟาตีไบรอน ผู้อำนวยการบริหารของทบวงพลังงานสากลหรือ IEA ที่มีสำนักงานใหญ่ในกรุงปารีสกล่าวว่าด้วยกักเก็บก๊าซได้แล้วเกือบ 90% ยุโรปจะรอดพ้นจากฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ด้วยการที่มีรอยแผลถลอกบ้าง ตราบใดที่ไม่มีเรื่องประหลาดใจทางการเมืองหรือทางเทคนิคใดๆ อย่างไรก็ตามความท้าทายที่แท้จริงที่ยุโรปต้องเผชิญ จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เดือนมีนาคม ซึ่งถึงเวลาที่จำเป็นที่จะต้องเติมเต็มคลังสำรองอีกครั้ง หลังจากอุปสงค์ระดับสูงในช่วงฤดูหนาว จะเผาผลาญคลังสำรองเหลือแค่ราว 25-30% ไบรอนบอกกับผู้สื่อข่าวในฟินแลนด์ว่า ฤดูหนาวในปีนี้จะยากลำบาก แต่ฤดูหนาวในปีหน้าก็อาจจะยากลำบากมากๆเช่นกัน